วันนี้ จะเป็นวันสุดท้ายของคุณ ดีใจจัง ที่ได้เจอเหยื่อใหม่ มาเล่นกันเถอะในโลกของความตาย เจ๋งมาก ฉันจะทำให้คุณเจ็บปาก
ไม่น่ากลัว แค่จะทำให้คุณตาย
ความกลัว ทำให้ฉันแข็งแกร่ง ฉันจะทำให้คุณ กลัวจนตาย ดีใจจังที่ได้เจอเหยื่อใหม่